HappyGachaDay
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ Channel Easy Team Life วันนี้เราอยู่กันในคลิป HappyGachaDay นะครับ ในเกม Omniheroes นะฮะ เกมนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบ เดือน แปด ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เกมเขาเปิดให้บริการในสโตร์ไทยแล้วนะครับ แต่ว่าเกมเนี้ยเขาเปิดให้บริการที่สโตร์นอกก่อน เอ่อ เกือบปีนะครับ เขาเปิดให้บริการประมาณเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ประมาณ สิบ เดือนนะครับ สิบ เดือน สิบเอ็ด เดือนนี่แหละนะครับ ก็วันนี้ผมเข้ามาเล่นอีกทีหนึ่งนะฮะก็เป็นตัวละครเดิมนะครับ ที่ผมเล่นอยู่ login ทั้งหมดอะของผมที่เล่น เกือบปีที่ผม login เข้าวันที่สามเองนะ เพราะผมเล่นจากคลิปที่แล้วทำ HappyGachaDay ไป สี่พัน เอ่อ ห้าพันสี่ร้อย เพชรนะครับ ก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับ เพิ่งมา login วันนี้เป็นวันที่สามนะครับ แล้วก็เปิด store ไทยมีโค้ดให้ด้วยนะครับ โค้ดอยู่ใต้คลิปหลายโค้ดเลยนะครับ ก็ลองกรอกก็เข้าไปดูนะครับ ผมลองแล้วใช้ได้ทุกโค้ดนะครับในณวันนี้นะ โอเคนะครับ ก็วันนี้ผม login วันที่สาม วันนี้เราไป HappyGachaDay กันเลยดีกว่า ตู้หน้าวันนี้นะครับ จะมีอยู่สามตู้นะครับ ตู้อัญเชิญแบบพันธนาการเนี่ย ต้องเล่นไปสักระยะหนึ่งนะครับ ถึงจะเปิดนะครับ แต่ว่าปกติถ้าเขาเล่นใหม่น่าจะมีสองตู้นะครับ ก็คือตู้อัญเชิญธรรมดาเป็นใบสีขาวธรรมดานะครับ เอ่อ ตัวละครก็จะอยู่ในเกรด เอ่อ ทุกเกรด แต่ว่า rate มันจะต่ำนะครับ rate ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ไอตัวระดับสูงสุดนะครับ แล้วก็จะมีสีเขียวเข้ามาด้วยนะครับ แต่ในส่วนของอีกตู้หนึ่งนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ก็จะมี เอ่อ ตัวละครนะฮะ อัตราตัวละครขั้นสูงเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ตัวละครขั้นสูงเนี่ยจะมีสองสีก็คือพื้นหลังเป็นสีแดงนะครับ กับพื้นหลังเป็นสีทองนะ อนุมานว่าสีแดงเก่งกว่า <laughs> อนุมานไปแล้ว <laughs> ง่ายๆแล้วนะว่าสีแดงมันเก่งกว่ามันอยู่ข้างบนด้วยนะ ก็อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะครับ เยอะมาก ก็บางตัวก็จะเป็นเขาเรียกว่าสีทองปลอมแล้วกัน มันขึ้นมาจากเป็นสีไอ้ม่วงก็ได้นะครับ แล้วก็อัตราของระดับสีม่วง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระดับสีฟ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สรุปนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวระดับ epic แล้วกันนะฮะ สีทอง สีแดงนะ ผมมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เม็ดนะครับ มันมีการสุ่มกิจกรรมด้วยในตอนนี้ นี่นะครับ สุ่มไปเยอะๆก็จะได้ของรางวัลนะครับ สองร้อย ใบมั้ง ได้ใบเลือก ตัวระดับสูงหนึ่งตัวนะครับ เอ่อ ผมมีอยู่ เจ็ดสิบ กว่าใบใช่ไหม เจ็ดสิบเก้า ใบนะครับ เหรียญ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งหมื่นหกพัน เนาะ ลุยเลย เดี๋ยว เดี๋ยวค่อย skip ขอดูแอนิเมชันแป๊บหนึ่งเนาะ โอเค พาราเซลนะฮะ ได้สีทองมาหนึ่งตัวนะครับ ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้จะเป็นสีม่วง นะฮะ ขึ้นมา โอเค ไปต่อครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะ ถึงจะเป็นทองปลอมก็ สองม่วงครับ
Rest peacefully within the realm of the departed.
โอ้ นี่สวยมากเลย ไม่ใช่อนูบิสนะครับ
It's the inevitable consequence for the sinners.
แต่เป็นอนูเบีย สวยสวยสวย โอ้โห มีมือด้วยนะฮะ อันนี้เป็นมือ เป็นแขน สวยมากครับ หนึ่งทอง ต่อกัน ศูนย์ทอง หนึ่งทอง ยาสึเกะฮะ เป็นโล่ น่าจะเป็นตัวแทงนะ สามารถดูความสัมพันธ์ได้นะ เข้าไปดูความสัมพันธ์ โอเค เหลืออีกสิบเก้าแล้ว ไม่มี โอเค สุ่มสิบใช้อีกสามร้อยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูแจ้งเตือน ถ้างั้นก็ สามพัน เพชร โอ้หนึ่งตัว จอรันนะฮะ เจอรันนะ ขอไป หมอกคา หอกคาสัญญานะฮะ หนึ่งทอง ต่อไปก็ สามพัน ต่อสิบครั้งนะฮะ ไม่ลดเลยอ่ะ โอ้ศูนย์ทองครับ หนึ่งทอง โอ้โห ตัวนี้ตัวฮิวนี่เก่งนะ ไปเจอตรงเป็นบอสที่หนึ่ง มันฮิวขึ้นมารัวๆเลยครับ เอ่อ ลิลลี่แอนด์ลีอานะฮะ โอ้เป็นสีแดงด้วย จริงด้วย สีแดงนี่น่าจะเก่งกว่านะ ไปต่อครับ ศูนย์ครับ เอ้ย หนึ่งทอง
Return them to the darkness.
บลูตัสนะฮะ นักฆ่าเงามืด เป็น assassin นะฮะ สีม่วงๆ สวยๆ โอเคครับ สุดท้ายครับ จึ๊ก ไม่ได้แล้ว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูของรางวัลดิ สรุปมาให้ เขาสรุปมาให้ เอ้ย โอ้ ผมได้ร้อยห้า ร้อยสามสิบเอ็ดมั้งเนี่ย เท่าที่ดู เอ่อ ร้อยสามสิบเอ็ด นี่นะครับ ก็ได้ใบที่เป็นสุ่ม สุ่มสีทอง เขาเรียกว่าเอาไปผสมนะครับ สองตัว แต่ไม่ใช่ใบเลือก ใบเลือกต้อง สองร้อย นะครับ นี่ผมได้ ร้อยสามสิบเอ็ด เนาะ เอาละครับ สำหรับเกมนี้ก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้ description นะครับ อย่าลืมใส่โค้ดกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบายครับผม